สวัสดีครับทุกคน สบายดี Hello everyone มาพบกันอีกแล้ว กับบรรยากาศสวยๆเนาะที่ อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับทุกคน ตอนนี้เราก็ ไปหาที่พักได้แล้วแล้วเราก็ออกไปหาอะไรกินทุกคน โอ้เด็กนักเรียน ถนนก็จะมีแบบแลนสไลด์เนาะดินถล่มลงมา เห็นก้อนนี้คือกลมมาก ป้าทุกคนคืนนี้เราก็จะพักอยู่ที่บ่อเกลือเนี่ยแหละ เดี๋ยว เราจะไปขี่รถเล่นแล้วก็ไปหาอะไรกินเนาะ ดูว่า ตอนเย็นๆเขาจะมี อะไรกินบ้างแถวนี้ คนข้างหลัง
สบายดี
หนาวไหม
หนาวอากาศเย็นนะ
สนุกไหม
สนุก
แถวนี้ดีเนาะ
บรรยากาศดีมาก
แถวนี้คือพวกผมชอบมากทุกคน
อยู่นี่มันติดกับอยู่ลาวอยู่ฝั่งนั่นเป็นฝั่งลาวเด้อพี่น้อง ฝั่งนู้นขามเขาไปหลายๆลูก
ไม่รู้ว่าฝั่งไหนอะแต่ว่ารู้ว่าอยู่ใกล้ลาวอะ <laughs> อยู่ใกล้บ้านนะปีใหม่เนาะ
แม่
ไปทุกคน เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันครับ ปีใหม่อยากกินส้มโอทุกคน
ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ
แวะมาตรงร้าน ข้างหน้าบ้านป้าเขาเนาะ ส้มโอสดๆ
สอง สี่ แปดสิบค่ะ
สดจากสวนปลอดสารพิษ <laughs> โอ้โอ้
ขอบคุณค่ะ อ่ะ
ป้าขอบคุณครับ
ตอนนั้นน่ะ
<laughs> ไปเริ่มเลย
อืม อะไร
ทุกคน ก่อนที่จะไปกินข้าว ก่อนที่จะแสงแดดจะหมด <laughs> ผมต้องพาทุกคนขับรถลงมา ชมทุ่งนาสวยๆ เทียบกับป่าภูเขาเนาะ อ่าเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยครับ
มีลำธารด้วย
โอ้โห อุดมสมบูรณ์มาก ป้าคนที่ปีใหม่ซื้อส้มโอเมื่อกี้เขาหน้าประมาณสักเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าทุกคน เขาบอกว่าเขาอยู่เขาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิด แสดงว่า แสดงว่า โอ้โหถ้าย้อนย้อนภาพกลับไปได้ตอนที่ป้าเขาเป็นวัยรุ่นเนาะ แถวนี้คงไม่ค่อยจะมีอะไรอ่ะ
อ๋อทางขาด
โอ้ทุกคนทางขาดเนาะไปไม่ได้ ดีนะไม่ได้ขี่มาเร็วงั้นก็บินไปเลย
เป็นลำธาร
ดูน้ำบ้านหลังนั้นดิ น้ำที่ออกมาจากท่อน่าจะเป็นน้ำธรรมชาตินะทุกคน นะ ใช้แบบไม่อั้นน่ะ
ไม่ต้องเสียค่าน้ำเลยนะ
พาทัวร์ทุกคนพาทัวร์ พาทัวร์ชุมชนบ่อเกลือทุกคน เฮ้ย สุดยอดบรรยากาศ โอ้นี่ก็ที่พัก
ส่วนมากจะเป็นที่พักค่ะ
โอ้เขาทำสวยเนาะ แต่เป็นสองชั้นเลยนะน่ะ โอ้สวยมาก อ๋อเป็นจุดถ่ายรูป
เราขี่ตรงไปอีกนิดนึงก็เป็นตรงสะพานขาด
บรรยากาศตอนเย็นทุกคน ห้าโมงสิบแปดนาที โอ้ สวยงามมากๆ ดูคอกวัวได้อยู่บนเนินนี่นะ เราจอดรถตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้โห ทุกคน ไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้ว สวยงามมากๆ บรรยากาศชุมชนบ่อเกลือทุกคน มาซื้อกับข้าวกันเนาะ เดี๋ยวไปนั่งกินข้างริมลำธารครับ มีเซเว่นด้วยเด้อ เซเว่นมีทุกที่ในประเทศไทย ปีใหม่ซื้อของอยู่ตรงนู้น ไป กินข้าวกันเลยครับ มาถึงสถานที่ร้านอาหารสุดหรูที่เราจะมานั่งกินข้าวทุกคน ไม่ใช่ร้านอาหารหรอก ร้านเราเองนี่แหละข้างริมธาร
เอาถ้วยก่อนนะคะ
โอ้โหบรรยากาศสุดยอด
ไม่ชอบกินปลา อันนี้ผักนะ
หลังจากกินข้าวเสร็จทุกคนเราก็ กลับมาถึงที่พักแล้ว นี่ที่พักเราเนาะ คืนละห้าร้อย ผู้สาวปีใหม่ ผ่าส้มโอทุกคน ดูที่ ดูที่พักแถวนี้คือเราได้คืนละห้าร้อยนี่คือแบบโชคดีมาก ที่พักแถวนี้แบบพันกว่านั้นเลยเนาะปีใหม่เนาะ
ส่วนมากก็พันเนาะ
พันห้า สองพันก็มี
แปดร้อยเก้าร้อยก็มี อันนี้เราห้าร้อย เอ้า ว่าจะไม่ให้มันหัก
เปรี้ยว ดูก็รู้ละ
ดูจากกลิ่น น่าจะเปรี้ยวอยู่นะ หืม
ไม่ต้องหลอกพี่หรอก
ฮะ
ไม่ต้องหลอกพี่หรอกหลอกไม่ได้
หืม ปีใหม่เคยหลอกพี่เหรอ
ป้าเขาบอกว่ามันปลอดสารพิษ ถ้าเปรี้ยวนะ
มันไม่เปรี้ยว เชื่อดิ เป็นส้มโอที่อร่อยมาก ปกติซื้อกินมันสิหวานโพด มันมันพอดี